เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะ เฮ้ยเธออยากไปที่ไหนเปล่า เหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงอยากรู้ได้เปล่า
ไม่มีไม่มีสัญญาณตอบรับไม่มีไม่มี reaction กลับไม่มีไม่มีไม่มี
ฉันก็ไม่พูดไม่พูดฉันก็ไม่รู้ไม่รู้ เป็นไงเธอไม่บอกงั้นไงเธอไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก Oh no ทำยังไงกันต่อยังไม่รู้ฉันก็พอ
แค่คิดถามไป
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมอืมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมก็ถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please L Y K N โอ้ยพี่หัวใจฉันเลยเป็นแบบนี้สถานการณ์มีอาการว่าชีวิตเธอไม่ happy แค่จะดีดีกับเธอสักทีที่แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ฉันได้ไม่รู้สินี่ บอกฉันยังไงขอโทษทีไงเพราะยังไม่รู้เลยเธอว่าเธอต้องโกรธตรงไหนเพราะทำตัวเธอไม่เธอนั้นจะให้อภัยก็เชื่อในวันที่สำคัญในมาแล้ว
เป็นไงเธอไม่บอกงอนไงเธอไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก Oh no
ทำยังไงกันต่อยังไม่รู้ฉันก็พอแค่คิดถามไปเธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมอืมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมก็ถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
นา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 
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมอืมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้ดี แต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมก็ถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรียกว่าปอดขยายกันเลยทีเดียวไม่ได้เต้นนาน
ถือว่านี่เป็นการวอร์มดีกว่า
แน่นอน ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมจ๊ะ
คิดถึงไหมนะ คิดถึงเหมือนกันครับ
ทุกคน enjoy เพลงเมื่อกี้ไหมครับ โอ้ยตอบดังแค่นี้ไม่ได้นะอันนี้งานแรกเลยนะห้าคนอ่ะ อ่าขอบคุณนะครับที่ enjoy นะครับ เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่วิลเลียม พี่วิลเลียมพี่วิลเลียม
พี่วิลเลียม
พี่วิลเลียม พี่วิลเลียมหมดเลยกี้
เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ครับ ชื่อเพลงว่า
อ่า
แต่ถ้าคิดบอกว่าคิดถึงกันจริงเนี่ยเพลงต่อไปจะไม่ช่วยร้องก็ไม่ใช่แล้วนะถูกไหม เพราะงั้นพร้อมจะไปดูเพลงต่อไปหรือยังครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับผม
เข้าใจในทันที ที่เธอบ่นแต่เรื่องเขาทำไมเขาไม่สนต้องเป็นคนยังไง เขาถึงจะหันมองและมาสนใจ เปลี่ยนตัวเองเท่าไรแต่สถานะก็เหมือนเดิม เธอบอกเธอเขาไม่มีใจเธอก็คงอยู่ไม่ไหวไม่เป็นไรมองแต่ฉันแล้วฟังก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอจะยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้ว เห็นจะเป็นแบบนี้เห็นตัวเอง แต่ต่างกันที่ว่าฉันเป็นคนอดทนเก่งอยากให้เธอสบายใจที่ฉันเองไม่เป็นไรเธอก็อยู่ได้สบาย Trust me. อยู่ข้างนานเท่าไรแต่สถานะก็เหมือนเดิม เธอบอกเธอเขาไม่มีใจเธอก็คงอยู่ไม่ไหวไม่เป็นไรมองแต่ฉันแล้วฟังก็แค่แอบรักไม่เห็นว่า จะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้ ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอจะยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งเธอบอกเขาไป แล้วสุดท้ายเขาไม่มีใจเธอต้องเสียเขาไป ตลอดกาล แค่รักฉันคงไม่ตายแต่ทำไมมีเธอคงอยู่ไม่ไหวไม่พร้อมจะแลกอะไรกับการไม่มีเธอ ก็แค่แอบรัก ไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอจะยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้ว แอบรักไม่ทำให้ใครตายแต่แอบรักอาจทำให้เสียใจแต่แอบรักไม่ทำให้ใคร ต้องตาย อยู่แล้ว
บินไปในท้องนภาให้ไกลจนลับสายตา
เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ ใจเป็นความเชื่อพลังเพื่อเอาความฝันไว้กันลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go ซ้ายสูง ไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครที่หยุดพวกเราไว้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ยิ่งแตกต่างก็ยิ่งมา ถ้ามุ่งเป็นเสียงเป็นกล้าที่เรียนรู้ ชีคนไม่สนไม่ที We do take care you ให้ความคือความเป็นครูที่สอนเรา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงที่ฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go และซ้ายสุดที่หยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครที่หยุดพวกเราไว้ พร้อมกันมา ฉันใจฉันใจฉันใจและไม่มีใครที่หยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และซ้ายสุดที่หยุดมันเอาไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครที่หยุดพวกเราไว้
ขอเสียงกับ LYKN และนี่คือความพิเศษนะฮะของกิจกรรม OishiChakulza และ Original Greyhound ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่าโชว์พิเศษจริง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งได้ไหมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดโหเป็นวงที่ performance สุดยอดจริงนะฮะเสียอย่างเดียวจังหวะที่เตะไขว้เนี่ยเสียวผู้บริหารเราเหมือนกันนะจังหวะฟุ๊บ โหเฉี่ยวหน้ากันไปนิดเดียวแต่ว่าเป็นโชว์ที่พิเศษมาก